สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาบันทึกรายการค้า ระบบซื้อ PO นะคะ สั่งซื้อเชื่อสินค้าค่ะ อันดับแรกเราจะเข้าที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้าค่ะ ที่เมนูด้านซ้ายมือ คลิกที่ Workflow ค่ะ คลิกเอกสารใบสั่งซื้อ PO นะคะ ระบบก็จะขึ้นใบสั่งซื้อมาให้นะคะ เล่มที่เราก็จะใช้ตามระบบเลยค่ะ กดปุ่มโอเคค่ะ เราจะกดเพิ่ม F3 นะคะ เราจะมาดูโจทย์กันค่ะ วันที่ 12 นะคะ สั่งซื้อ Riviera S จำนวน 8 ใบ ใบละ 1,700 บาท จากบริษัท CCWO จำกัดค่ะ เราจะมาบันทึกโปรแกรมต่อเลยนะคะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงเราจะให้ระบบรันให้นะคะ ส่วนวันที่เราจะมาเปลี่ยนเป็นวันที่ 12 01 58 ค่ะ ส่วนผู้ขายนะคะ รหัสผู้ขายเราจะใส่จุดกด Enter ค่ะ เราจะเลือกที่บริษัท CCWO ค่ะ จากนั้นกด Enter เลือกเลยค่ะ ระบบก็จะขึ้นชื่อย่อมาให้นะคะ ต่อมาเรามาที่แถบรายการสินค้าเลยค่ะ ที่คอลัมน์ T เราจะใส่ 1 ก็คือสินค้าสำเร็จรูปนะคะ มาที่ชื่อสินค้าค่ะ เราจะใส่จุดแล้วก็กด Enter นะคะ สินค้าของเราก็คือ Riviera S ค่ะ คลิกที่ Riviera S เลยค่ะ กด Enter หรือเลือกนะคะ ระบบก็จะขึ้นรหัสสินค้ามาให้นะคะ แล้วจากนั้นเราก็ใส่จำนวนที่เราสั่งซื้อนะคะ ก็คือ 8 ใบค่ะ กด Enter ค่ะ กดปุ่มโอเคเลยค่ะ ระบบก็จะรวมมูลค่ามาให้นะคะ และเราก็จะตรวจสอบก็คือ มูลค่าก่อน VAT ก็คือ 13,600 บาท มูลค่า VAT 9,000 มูลค่า VAT 952 บาท ยอดสุทธิ 14,552 บาทค่ะ เราจะกดปุ่ม F10 เพื่อบันทึกนะคะ เราจะไม่พิมพ์ค่ะ กด No ค่ะ จากนั้นเราจะกด Escape ออกนะคะ เราจะยกเลิกข้อมูลว่างเปล่านี้กด Yes ค่ะ แล้วก็กด Escape ออกค่ะ Cancel ค่ะ เราก็บันทึกคำสั่งซื้อเชื่อสินค้าได้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ